ครับ ขอกราบสวัสดีครับ FC ท่านที่ติดตามพ่อยอดเซียนเมืองทอง ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็จะมาให้แนวทางกันอีกคือเก่านะครับเนาะมาแบ่งปันนะครับ ครับสำหรับมื้อวานนี้ครับมาเบิ่ง DNA เก่านะครับเนาะว่าเข้าตัวใดหลุดตัวใดนะครับ ครับสำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะครับมื้อวานนี้นะครับ 592นะครับ592นะครับพ่อยอดก็ยังบอกอยู่นะครับเลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับ ถ้าท่านได้กลับหัวเลข6ลงนะครับก็ได้92นะครับเนาะกลับหัวเลข6ลงก็เป็น92นะครับเนาะครับก็คงจะได้เฮกันไปนะครับท่านใดที่ฟังคลิปจบนะครับข้างล่าง04นะครับเนาะซึ่งกะหลักร้อยนะครับมาหาเนาะครับเนาะมาหามา2นะครับมาหามา2ครับสำหรับน้อยพิเศษครับออก706นะครับ706นะครับ ในตารางมีบ่ครับ ในตารางเนาะครับเนาะบ่มีครับ แต่ว่าเจ็ดมานะครับรู้สึกว่ามาคุโตนะครับ แต่ว่ากับบ่เข้าหลักสิบหลักหน่วยนะครับ น้อยปกติครับออก887นะครับข้างล่างออก68นะครับ ซึ่งพ่อยอดก็ให้ไปอยู่ที่ตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับครับเสียดายนะครับบ่ได้เจาะให้ว่าให้เล่นคู่ใดนะครับ3ตัวนี้นะครับบ่ได้บอกว่าตัดตัวนั้นตัวนี้นะครับ ก็เลยบ่เป็นหยังนะครับก็ยังเข้าน้อยหนึ่งอยู่นะครับเนาะก็อาจารย์ให้เลขน้อยโตนะครับ แต่ว่าก็เข้าคู่มือนะครับ ครับสำหรับน้อยรู้สึกว่าเลข7ก็มาเนาะครับเนาะเลข7ก็มาครับตัวเด่นนะครับน้อย VIP นะครับ03461นะครับข้างล่างนะครับนี่ครับ61มีนะครับ61มีนะครับ61มีนะครับถ้าท่านใดนะครับวินในตารางก็คงจะได้กันนะครับ ส่วนอาจารย์นะครับก็ส่งให้เป็นบางท่านนะครับอยู่ในไลน์ส่วนตัวนะครับ ฟันไปที่61ตรงๆเลยนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ตามกันต่อนะครับเนาะว่าจะให้ตัวใดนะครับ ซึ่งก็แนวทางนะครับก็ยังเดินดีอยู่คือเก่านะครับสำหรับสูตรตารางนะครับ รู้สึกว่าเมื่อวานนี้นะครับ87ก็ตรงๆเลยนะครับเนาะ87ก็ตรงๆนะครับ87ก็ตรงๆ86ก็มีนะครับนี่ครับ86ก็มีนะครับ ซึ่งพ่อยอดก็บ่ได้เจาะให้นะครับ ครับกับมื้อวานนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับนำ เลข6ที่พ่อยอด ให้เม็ดเดียวไปนะครับมื้อวานนี้นะครับ เขาลาวนะครับเนาะ เลข6กับเลข9ครับตัวเดียวกันนะครับพ่อยอดยังบอกย้ำอยู่เสมอนะครับ ปรากฏว่าเลขออก93นะครับ ให้ไปที่63 6กับ9ตัวเดียวกันนะครับพ่อยอดยังบอกอยู่เสมอนะครับ ครับถ้าท่านใดนำเม็ดเดียวไปนะครับ ไปเล่นลาวพร้อมนะครับ มื้อคืนนี้กะ ได้เฮกันไปนะครับเนาะ ครับกะมาเบิ่ง กันต่อนะครับเนาะถ้าท่านใดครับ ต้องการจะเข้าไลน์กลุ่มนะครับของพ่อยอดเซียนเมืองทองนะครับกะตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับเนาะตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ตามเบอร์นี้ได้นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้เข้ามาเลยครับ ซึ่งพ่อยอดจะวางในกลุ่ม เลข เด็ดนะครับเลขเด็ด2คู่หรือ3คู่นะครับฟันให้ตรงๆเด็ดๆเลยนะครับแอดไลน์เข้ามาได้ครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภทนะครับ เบิ่งเป็นแค่แนวทางและก็ความบันเทิงนะครับมักกะจัดขัดกะพันนะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ พ่อยอดให้เลขเด่นไปอยู่ที่763นะครับ763นะครับซึ่งก็เจาะออกมาเลยนะครับ63 37 63แล้วก็47นะครับ63 2เทียนะครับ63 2เทียนะครับ เลข3ตัวนะครับ707 877 871นะครับแล้วก็เม็ดเดียวครับมื้อนี้นะครับก็ให้ไปอยู่ที่07นะครับ ระวังเลขหามเลขเบิ่นนะครับเด้อมื้อนี้ครับ รับรองว่าเห็นแท้แน่นอนครับเลขหามเลขเบิ่นนะครับถ้าท่านใดบ่มัก อยู่ที่อาจารย์จะออกมาให้นะครับก็นำโตเด่นนะครับ ทั้ง3โตนะครับ ไปจับในนี้ได้นะครับ ซึ่งท่านใดอยู่ในกลุ่มนะครับก็จะ รู้ว่าพ่อยอดเน้นให้น้อยใดนะครับ ก็ แอดไลน์เข้ามานะครับตามเบอร์เลยนะครับแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์ได้ครับเด้อ ครับมื้อนี้ก็ขอให้เฮงปังๆกันต่อเนื่องนะครับ การใส่วิจารณญาณนะครับเด้อในการรับชมนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับซึ่งพ่อยอดยังย้ำอยู่เสมอนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ หวังว่ามื้อนี้นะครับคงจะ ปังต่อเนื่องนะครับ กับบ่มีหยังหลายนะครับก็อย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์กันออกไปนะครับ กดนิ้วโป้งให้พ่อยอดนำแน่นะครับ พอมีกำลังใจให้พ่อยอดเซียนเมืองทองนะครับเฮ็ดแนวทางแม่นๆออกมานะครับ ซึ่งก็บ่หลายคู่นะครับ บ่หลายคู่นะครับ ท่านใดอยากได้เน้นๆนะครับ จะเล่นน้อยใดดีนะครับ เข้าไปเบิ่งในไลน์กลุ่มนะครับ หรือแอดไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวพ่อยอดส่งให้ส่วนตัวนะครับ ให้ส่วนตัวนะครับ ให้ส่วนตัวทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในไลน์นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ